สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาติดตั้งกุญแจรีโมทเชฟโรเลตปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นรุ่นโคโลราโดนะครับ ลูกค้าเป็นรุ่นธรรมดาสุดนะครับ เป็นรุ่นกุญแจไขไม่มีกุญแจรีโมทนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นขั้นตอนการติดตั้งกล่องรับสัญญาณรีโมท แล้วก็ทดสอบระบบหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ หลังจากติดตั้งกล่องรับสัญญาณรีโมทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้เป็นกุญแจรีโมท สองดอกนะครับ คันนี้ติดตั้งเป็นระบบเปิดปิดธรรมดานะครับ ไม่มีเสียงนะครับ เวลากดรีโมทจะมีไฟเลี้ยวกระพริบนะครับ ทดสอบนะครับ ล็อก เปิด ล็อก เปิดนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ รถคันนี้นะครับ เป็นกุญแจระบบ Immobilizer นะครับ ผมได้ลงทะเบียนตัว Immo นะครับ ใส่ดอกกุญแจรีโมทดอกใหม่ ให้สตาร์ทติดทั้งคู่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทดสอบนะครับ เสียบกุญแจครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ระบบ Immo ระบบรีโมททำงานปกติทุกอย่างนะครับ ไม่มีผลกระทบใดๆต่อตัวรถนะครับ ลูกค้าท่านใดใช้รถ Chevrolet Colorado นะครับ แล้วไม่มีกุญแจรีโมทนะครับ สามารถติดตั้งใหม่ได้นะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ บริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ ฟรีค่าเดินทางครับ